นี่เป็นสมุนไพรหมักเองครับ มีสูตร มาทดลองเบิ่งครับ ได้มดได้แมลง มันสิได้ผลบ่ คือเอา หมากคูน ผสมกับ ซอก ซอกขีดมดเนาะครับ ผสมกัน ผสมกัน เดี๋ยวเอามาทดลองเบิ่ง มัน สิฉีดได้หลายปานใด สิกำจัดได้บ่สิไล่มันหนีได้บ่ ลองหมักเบิ่งทดลองเบิ่งครับ สูตรทดลองเนาะ จักสิได้ผลส่ำใด มันกำลังสิขึ้นบักทั่วครับนี่ ไล่มันหนี บ่ให้มันมาเกาะทั่ว บ่ให้มันมาเกาะทั่วเนาะครับเนาะ มันขึ้นยอดแล้วก็ยอดใหม่ ม้วนที่มันขึ้น ทั่วที่กำลังโป่งขึ้นมา มันลงไป กินเหงากินอัน หากมัน ตายเบิดครับ หมด บัดนี้ก็เลยสิมาทดลองไล่มันเบิง กำจัดมันเบิงมันสิเป็นจั่งใด สิได้ผลบ่ ไล่มันหนี พวกมดแมลงนะครับ จะแรงทดลองเบิ่ง ป้องกันเด้อ ลองได้เบิ่งมันสิเป็นจั่งใด ได้มดได้แมลง ได้มดได้แมลง ถั่วงอกใหม่ๆก็ลง ตามยอดมัน ยอดถั่ว กำลังโผล่ขึ้น นะไว้ซ้ำนี่ก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ